สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ แวะมาดูอีกนานหนึ่งนะครับ ที่ผมทำดูนะครับ ปกติแล้วผมก็ทำเกษตรหลายตัวนะครับ ดังเช่นเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ นะครับ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือทำนานะครับ นะครับ ได้นาส่วนผสมนะครับ นะครับ นี่คือเอ่อทำนาปรังนะครับ นะครับ ทำนาปรังอยู่ประมาณสี่ไร่นะครับสี่ห้าไร่นะครับ เพื่อเอ่อได้ทั้งข้าวทั้งฟางให้วัวนะครับ นะครับ ก็ของเราเอาน้ำจาก ที่เราขุดไว้นะครับ นี่ก็ผมก็ในในสวนสวนที่นานะครับในนาส่วนผสมก็มี เอ่อ ชะอมนะครับ นะครับกระถินนะครับ นะครับ นี่นี่ก็กระท่อมปลายนานะครับเขียงนา ครับ ก็มีหลายอย่างนะนี่คือต้นไม้สักนะครับ ที่ผมปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ครับปลูกไว้ให้ ให้ลูกให้หลานนะครับ <coughs> ปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ สูงแล้วนะครับ ปลูกง่ายนะครับไม้สักปลูกครั้งเดียวดูแลครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ มันใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ <coughs> นะครับ นี่ก็ปลูกนะครับ ตะชีไปเรื่อยนะครับ นะครับตะไคร้นะครับ ไม้สักตะไคร้ครับนี่ก็ต้น ปีกานะครับ นะครับ อันนี้ก็เริ่มปลูกใหม่ปีนี้นะครับ ครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็กำลังจะออกจากตามรากนะครับ นี่ก็ปลูกมะละกอมะละกอนะครับ เก็บไว้ให้ แฟนตำส้มตำขายนะครับ นี่ก็ไม้สัก อีกสักยี่สิบปีข้างหน้าก็เก็บไว้ให้ด้วยให้หลานนะครับไม้สัก นี่ครับ ส่วนนี้ก็ สระน้ำนะครับ ก็เลี้ยงปลานิลนะครับนี่ก็ หอยจุ๊บนะครับหอยขมนะครับ นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆนะครับส่วนนี้ก็มี มะพร้าวด้วยนะครับไอ้มะพร้าว มะม่วงนะครับ ในนาส่วนผสมนะครับ พื้นที่อาจจะไม่กว้างนะครับแต่เราก็ สามารถ จัดสรรนะครับหรือว่าจัดระเบียบ พื้นที่ได้นะครับ อันนี้ก็ มะม่วงครับประมาณ สามสี่ ปีนะครับ มะม่วงแก้วหรือว่ามะม่วงแก้วนะครับ พอกินเสร็จก็ ทิ้งๆนะครับ นี่ก็ มะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับก็นี่ก็กระถิน ใบใบมะกรูดครับนี่ก็ กะเพรานะครับ ไม้สัก แล้วก็ตะไคร้นะครับ เนี่ย ปลูกปลูกไว้นะครับ นะครับ นี่ก็ปลูกปลูกไว้ก็วันนี้ก็ปลูกให้เอามาให้อาหารเอ่อ ปลานิลด้วยนะครับ นะครับ ปลานิล นะครับก็เลี้ยงปลานิลดู หลายหมื่นตัวเหมือนกันนะครับ ก็ช่วง ช่วงหน้าแล้งก็พอจะ จับได้ช่วงหน้าแล้งนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากกินตอนไหนเราก็มา มาหว่านแหมามาเอากินได้เลยเลยนะครับจะได้ช่วยประหยัดนะครับ นะครับ แล้วแต่พื้นที่ของใคร นะครับก็สามารถ ว่าอะไรนะสามารถ ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตามตามพื้นที่ของตัวเองได้นะครับ นะครับ ผมมีดูประมาณ สองสาม ที่นะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกที่หนึ่งผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ มาดูแปลงนี้ก่อนนะครับ อีกที่หนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แหละครับ อืมนี่ครับปลา นะครับ นะครับดูแบบพอเพียงนะครับตามรอย พ่อหลวงรอเก้านะครับ นะครับ โอเคก็ผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็กดติดตามกดแชร์ กดกดให้กำลังใจด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ